เออ มันก็เท่ดีนะ ไอ้ไฟที่อยู่ด้านบนหัวเนี่ย ผมไปซื้อมาเห็นมันเก้าสิบเก้าบาท ยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็ยังไม่เปิดประตูอ่ะ ปั้ง น่าจะได้ เฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันมาเปิดประตูอัดหน้าเลย มันลายนักๆ มันลายนักๆ อืม แต่อย่างน้อยผมยังพังฝั่งนี้ได้ อืม เฮ้ย ไอ้นี่มันโดดลงมาเปิดเลยเหรอ มันมาจากไหนวะ อืม โดนไปสองที ปิด เอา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 อุ้ย ผ่านไม่โดน ผมก็พังได้อยู่ดีวะ <laughs> แถมได้เจ็บฟรีสองครั้งแล้ว มีคนชื่อไปหยุดด้วยนะ อืม นายยามเจอนายยามครับผม อืม โดนไปก่อนทีหนึ่ง ไม่เข้าโอ่งด้วย เอ้ย ไม่โดน เออ เออ อะไรของมันวะ ฮะ มีเสือเพ่นเหรอ มีเสืออยู่กลางหลังแล้ว ห้าวเหรอเรา โอ้ ฟันไม่ออก เล่นจุกเด็กแน่เหรอ โดดถึง เอ้า เขาหยุดทำอะไรอะ สตามิน่าหมด อ๋อ เรียบร้อย ทนเสียทนทานยาก มาวะ กระสุนวงจักรได้เวลาแล้วครับ เอ้ย ไม่โดน อึ้ง โอ้ย เฉียด เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบได้ลงรูแล้ว อืม คนนี้น่าจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษปะ ไม่น่าใช่ชื่อคนจีน เอาตัวนี้ไม่เปิดอีกเหรอ เขาเปิดเครื่องกันรัวๆแล้ว เอ้ย ปาไม่โดน ชึบ เอา <laughs> มันเห็นเสื้อน้ำเงินน้ำเงิน ว่าไงนะเป้ สวดใหญ่เลย ไม่โดดอ่ะ สวดปะ อืม ขาดนิพาไม่รู้นิพาไปไหน ไอ้นี่ก็เอาจนได้ เอ้า <laughs> ปลาตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่ง ปลาเจนได้นิพา เก็บแล้วอ่ะ เก็บวิญญาณเพื่อน สอง อืม เรียบร้อย โอ้ย ถ้ากลับเข้าไปอย่างงี้ก็แตกแล้วล่ะ ไอ้ย ฟันไม่โดน เสียทนทานแล้วครับ เหตุสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดน น้ำเป้อย่าขวางทาง อยู่หลังตู้ โอ้ มันปิดประตูทันเฉย อืม โดดลงไปตายเองด้วย ก็น่าจะสวดกันอยู่เมื่อกี้ ผมว่าน่าเขาน่าจะโดดลงข้างล่างปะหรือไม่ก็เดินอ้อมมา เฮ้ย เจมโดดลงเลยวะ เออ หนึ่งที ขาดนายาม ไม่โดดเหรอ นายามไม่ได้เดินอ้อมมาทางนี้ โอเค โดดละ ทำไมนายามขึ้นทางนู้นนะ ไม่วิ่งไปเก็บวิญญาณเหรอ เอา เอา อะไรของเขาวะเนี่ย หนึ่งที โอ้ย มันวิ่งไปทางนู้นเฉย นึกว่าจะออกซ้าย มันไม่เข้าจุกเด็กกันนะ มันวิ่งมาตรงกลางเฉย ทั้งที่สตามิน่ามันหมด อ่ะ เรียบร้อยหนึ่งคน อืม อืม ผมต้องเก็บไว้ชีวิตในนี่วะ ฆ่าไม่ได้ฮะ เพราะถ้าฆ่าผมต้องเก็บ ผมจะเก็บสี่ไง ผมต้องไว้ชีวิตไอ้เจน เจนเฟสแรก ต้องไปฆ่าเจน พาวิ่งตัดหน้าเลย อ้าว เข้าตู้อ่ะ เรียบร้อย เอ้า เฮ้ย มัน มันฟันไม่โดนอ่ะ โจ้ไปผมรู้สึกว่าตอนแปลงร่างมันก็ฟันยากเหมือนกันนะเนี่ย What? What? อ๋อ เอ้า แล้วแม่งเสือกกลับมาเป็นร่างปล่อยน้ำตอนนี้ เออ โดดลงขวา อืม โดนปะ เรามีบอลสามบอลเหรอ บอลสีแดงเป็นเหมือนดวงตา เอ้า ผมตีนี่ไม่ได้นะ ผมต้องเก็บมันไว้ มาชูบ มาชูบ ห้าวเหรอเราอ่ะ โอ้ ปาไม่โดน เปิดอันติเลยละกัน เรียบร้อย หนึ่งศพครับ แล้วก็ได้ศพนายามด้วย เกมนี้ผมน่าจะชิลละ ขอแค่เจอนิพาแล้วก็ไล่ฆ่า ไอเปิดกล่องระเบิดเหรอ โอ้ย เอ้ยโดนด้วย เรือติดประตู เข้าโอ่งปะ ไม่มีใครเข้าโอ่งให้เลยนะตานี้ อืมเอ้ย ชิบหายแล้ว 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 เสือกมาเสือกอยู่ตรงนี้ แล้วมันมันไม่ไปชุบนายามด้วยนะประเด็น ต้องรีบฆ่าก่อนไอเจนมันเกิด อยู่ในตู้ครับ โอ๊ยปาไม่โดน อ่ะวิ่งติดวิ่งติดวิ่งติดแท่นชุบ น่าจะเรียบร้อยปะ ปังไข่ เปิดนันติวะ น่าจะไปไม่ถึงหรอก โอเคสามีน่าหมด เรียบร้อยเกมจบ จี จี อืม